อาจารย์ไม่รับนะครับไม่ได้เราทวงคืนนะครับไม่เป็นไรอาจารย์ไม่รับนะครับไม่เป็นไร
แดงนับตรงนี้แดงแดง
ไลฟ์สดยัง
ไลฟ์สดไปเลยว่าเรามาทำบุญวัดนี้
ทำเป็นซองถุงไว้เลยเนี่ยของใครของมัน
ได้ได้
เจ้าอาวาสไม่ไม่พอใจในยอดกฐิน
จบแล้วจบแล้ว
ไม่แล้วหนูสงสัยว่าเงินทอดกฐินมาตั้งหลายวันแล้วมันจะไม่เข้าธนาคารกัน
ถามผมไม่ได้บางเลย
บัญชีวัดก็
แล้วคนจะถามว่าทำไมถึงถามผมไม่ได้
ทำไมล่ะ เล่น Socialcam ได้เหรอ
ผมก็วิดีโอไม่ได้ไลฟ์สด
อ๋อเหมือนกันค่ะไม่ได้ไลฟ์สดอัด
เราเราไม่เสียหายอยู่แล้ว เราไม่เสีย
อ๋อไลฟ์ขอโทษค่ะไลฟ์สด ลืม
เราทำบุญจ้า
ได้ใช่ที่ไลฟ์
ไลฟ์สดไปเลยเร็ว
คือเราทำบุญนะครับแต่เจ้าอาวาสอ่ะ
เจ้าวาดวัดนี้ไม่ไม่พอใจในยอดกฐิน
ปักปั๊ม
มันได้น้อยไม่ถึงล้านเลยไม่พอใจ ต่อไปนี้วัดวัดดงสว่างก็จะไม่มีใครมาทำบุญแล้ว
โอ้หลวงพ่อใจร้ายไม่เปิดแอร์ให้เลยเนาะ
ไม่ต้องแอร์ที่ท่านอยู่เราถวาย
ใช่นี่เรานั่งร้อนร้อนจะตายหลวงพ่อนั่งจะเย็นยัน
เก็บเงินไว้อย่างนี้ตามหลัก
เย็นยันอะไร
เย็นยันไข่
อู้ตายแล้วเย็นยันอะไรนะ
เย็นยันไข่
ใช่เย็นยันไข่ ไอเราเนี่ยร้อนยันอะไรเลย
ร้อนยันโปก
พระด้วย
ถ่าย
ถ่ายพระด้วย พระเต้นเล่นโซเชียลไง
อ๋อพระบอกว่าพระอ่านคลิปเฉย
ร้อน
มาวันไหน
โซไง พระก็ไฮโซเล่นโซเชียล จริงๆอะมันไม่ได้นะเนี่ยมันระบาด
ใช่
พระเล่นไม่ได้
ใครว่างนับเลยใครว่างนับ
ไม่ใช่เขาเล่นตั้งแต่ในในในศาลาแล้ว
แล้วเล่นดูเว็บอะไรมั่งล่ะคะ
Socialcam
พี่พี่ถ่ายทำไมเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออหลวงพี่ถ่ายเนี่ย
ไปในเฟซบุ๊กโซเชียลเนี่ยเขาจะบอกพระเล่น
สแกนหน้าเลยนะหลวงพี่
อ่ะอ่ะหันมาบอกอ่ะหลวงอ่ะหลวงพี่ยังยังยังมาเล่นได้ยังไงคะและและ
อ้าวแล้วข้างในข้างในศาลาหลวงพี่ถ่ายปะอ่ะแล้วแล้วจะถ่ายเก็บไว้ไปทำไม ไปลงไหน อ๋อเก็บไว้เป็นหลักฐานเฉย
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ใครถ่าย อันนี้ใครให้ถ่าย เจ้าอาวาสหรือหลวงพี่ถ่ายเอง
อ๋อแล้ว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 เล่นได้ไหมคะ โทรศัพท์อ่ะ เงินมันเหลือเยอะอะเนาะคนมาทำบุญเยอะเนาะ
พูดไปเลยเดี๋ยวพูดพูด
โอ้ต้องสองอันสามอันนะเนาะ
เจเจพูด
ไม่ใช่แล้วอันนั้นไม่ใช่เหรอ
ว่าเราไม่ได้มานั่นนะเจ้าว่า
โอ้ไม่ถึงสามเดือนได้โทรศัพท์อีกเครื่องแล้ว อ่ะแล้วอีกอันนึงแบบว่าพรุ่งนี้ก่อน
เราสวยเราสวยทุกอย่างให้เราถ่ายไป
ใช่สองอันสามอันเลยเหรอ โอ้โหเลยเนาะ
ใช่ วัดอื่นนะทำเสร็จเข้าธนาคารมารับไปเลยนะ อันนี้หลายเป็นอาทิตย์แล้ว เอาเก็บเงินไว้ทำไม อ๋อ
ที่วัดสวยมากเลย แต่ไม่รู้จิตใจประมาณไหนไม่รู้นะ
วัด
หัวช้าง
เขาเข้าธนาคารหมด แล้วตรงว่าหว่องเก่า
วัดเนี่ย
เดี๋ยวแล้วก็ไปวัดต้นอีกห้าหมื่น
วัดหัวช้างแล้วก็วัดทับพิบูลห้าหมื่น ทับพิบูลนะห้าหมื่น หลวงขาว
หลวงขาวแสน
นับไปดีนับไปดี
แล้วก็ลงกระบอกเก่าแสนหนึ่งเนินหัวช้าง
นับยอดแล้วเขียนไว้
ทับพิบูลห้าหมื่น อันนี้
ก็เป็นเท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยเก้าสิบเก้า
หลวงพ่อนั่งเย็นจังเลยพวกเราเย็นมาก อิจฉาหลวงพ่อจังเลยอ่าตากแอร์ ตากแอร์พี่ติ๋วมา
ไปเราจะได้ไปบริจาควัดอื่น
เมื่อกี้นะหนูไปทำบุญมาคู่ติดมาใช่ไหมกับที่ ได้เก้าแสน
แปลก
ไม่ได้ลงท้าหรอกแค่ยี่สิบ
เขาก่อนก็ไล่พระไปองค์อาจารย์ อาจารย์
วางไว้เดี๋ยวเครื่องที่เลข
แปลก